สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูแพรวนะคะ ก็จะให้นักเรียนนำหนังสือเล่มนี้ แต่ภาษาพาทีค่ะ นะคะ นักเรียนเตรียมมาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านนะคะคำศัพท์และเนื้อเรื่องนะคะ ในบทที่ 8 กันค่ะ เพราะนั้นถ้าใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแพรวจะพานักเรียนอ่านหนังสือในเล่มภาษาพาทีค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือมาเลยนะคะ เมื่อเอาหนังสือมาแล้วเตรียมหนังสือมาแล้วนักเรียนเปิดไปบทที่ 8 เลยค่ะ บทที่ 8 ตรงนี้นะคะ บทที่ 8 เรื่องอะไรคะลูก พูดเพราะ พูดเพราะ เนื้อเรื่องเป็นอย่างไร เราอยากรู้ว่าทำไมใครพูดเพราะนะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เราควรจะมารู้จักคำนำเรื่องนะคะ ว่าคำศัพท์มีอะไรบ้างคำที่หนึ่ง ลูก ลูก แย่ง แย่ง โกรธ โกรธ ประตู ประตู ฟุตบอล ฟุตบอล ตลิ่ง ตลิ่ง นักเรียนเลื่อนมือมาแล้วชี้คำในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ คำแรก ก็ คำ เตะ รู้ ไล่ ว่า ขึ้น คน ชวน นั้น ผ่าน เดิม ริม จาก บ่อ พูด สัตว์ ใหญ่ หรือ หนุ่ม เหมือน หยุด เพราะ กลับ กลาง พราย เอะอะ เบาเบา ทะแนะ ตอนบ่าย สนาม สักครู่ ชอบใจ ค่ะนักเรียนคะ เมื่อเรารู้จักคำศัพท์ไปแล้ว เราอยากจะรู้และเนื้อเรื่องนะคะ จะเป็นไปอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ดูหน้า 81 นะคะนะ81 นะ ตรงนี้นะคะ 81 นักเรียนดูแล้ว ชี้ตามด้านบนค่ะ พูดเพราะเรื่องพูดเพราะดูตามนะคะ ทุกวันหยุด ตอนบ่าย ภูผา ชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอลกับใบโบกและใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะ ช้าง หนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่ พลายทะแนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผาบอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธ เป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะก็สรุปได้ว่าช้างชอบคนพูดยังไงคะ พูดเพราะใช่ไหมคะเหมือนกันกับเราเลยเราก็จะชอบคนพูดเพราะเช่นเดียวกันถ้าใครพูดไม่เพราะกับเราเราก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหมไม่ชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องพูดเพราะๆกับคนอื่นด้วยนะคะ ทีนี้ต่อไปนักเรียนมาดูหน้า83ค่ะ83มุมขวาด้านล่างนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อันดับแรกนะคะเขาบอกว่าให้เราอ่านเขียนพยัญชนะกันก่อน ทบทวนพยัญชนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยัญชนะตัวแรกคือคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน รอจุฬา ฮอนกฮูก ต่อไปค่ะเมื่อรู้จักพยัญชนะแล้วก็มารู้จัก อ่านและเขียนสระกันค่ะ ทั้งหมดนี้จะมีอยู่4สระนะคะที่ยกตัวอย่างมาให้ ยกสระมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ สระแรกคืออัมอ่านว่าอัมนี่คือสระอัม อ่านว่าอัมนะคะ นักเรียนสังเกตด้วยว่าเขียนอย่างไรสระอัมต่อไปสระเอาเอาอ่านว่าเอา เอาอ่านว่าเอา ต่อไปค่ะ เอ นะคะนี่คือสระเอนะคะเอ อ่านว่าเอ อีกหนึ่งรอบนะคะเอ อ่านว่าเอ ต่อไป สระแอะ แอะอ่านว่าแอะ แอะอ่านว่าแอะ ต่อไปค่ะรู้จักพยัญชนะรู้จักสระ และอย่าลืมวรรณยุกต์วรรณยุกต์เขียนไว้ด้านบนนะคะข้างบน พยัญชนะต้นพยัญชนะ ที่เราเป็นคำศัพท์ที่เราอ่านนักเรียนจะสังเกตได้ว่าไม้ วรรณยุกต์แรกคือไม้เอก ไม้เอกก็จะอยู่ด้านบนเห็นไหมคะไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะรูปวรรณยุกต์มี4รูปด้วยกันนะคะ ไม้เอกไม้โท ไม้ตรีไม้จัตวานักเรียนลองท่องซิวรรณยุกต์นะคะไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา ต่อไปเรามารู้จักเครื่องหมายกันนะคะเครื่องหมายแบบนี้คุณครูวงกลมไว้เนี่ยเรียกว่าอะไรคะนักเรียน ไม้ยมกนะคะไม้ยมก ใช้ เมื่อไหร่ก็คือใช้ซ้ำคำหรือข้อความที่เราต้องการ เช่นอะไรบ้าง เบาๆคำศัพท์ที่เราสังเกตเห็นในเนื้อเรื่องก็คือเบาๆใช่ไหมคะนี่เบาๆนักเรียนสังเกตนะเบาๆคำนี้นะคะเห็นไหมเขาใช้ไม้ยมกด้วย โอเคนะนี่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูค่ะ ต่อไปนะลูกนะเรามาอ่านแจกลูกกันนะคะโดยคุณครูมีพยัญชนะนะคะด้านนี้เนาะเป็นพยัญชนะส่วนตรงกลางเป็นสระแล้วให้เรามา ผสมแล้วอ่านเป็น คำศัพท์กันนะคะ เริ่มเลยค่ะกอำกำนักเรียนอ่านตามนะกอำกำตอำตำขออำขำชออำฉำคออำคำ ทออำทำนออำนำ ต่อไปค่ะ สระเอา สระเอาบ้างนะเดี๋ยวลองดูซิ สระเอาอ่านว่ากอเอาเกา ตอเอาเตา ขอเอาเขา ฉอเอาเฉา คอเอาเขา ทอเอาเทา นอเอาเนา ทันไหมลูก นักเรียนสามารถไปฝึกอ่านได้เองนะคะในหนังสือมีอยู่แล้วนักเรียนไปฝึกอ่านอีกรอบนึง ต่อไปค่ะสระเอ สระเอมาพร้อมเลยค่ะกอเอเก ตอเอเต ขอเอเค ชอเอเช คอเอเค ทอเอเท นอเอเน โอเคนะคะต่อไปค่ะ สระ แอะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ชอแอะแฉะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ อ่ะครูมาหน้านี้เลยนะคะเด็กๆคะอ้าวอ่านตามนะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำนะคะ คำแรกอ่านว่าทะแนะ ทะแนะ พยัญชนะคือทอทหารสระอะ สะกดว่าอะไรคะทออะ ทออะทะ นอ แอะนอแอะแนะอ่านว่าทะแนะ นะคะ ทออะทะนอแอะแนะทะแนะ โอเคค่ะต่อไป คำที่สองเออา เออาดูนะคะ พยัญชนะก็คือออ่างบวกสระเอเป็นอเอเอ นะคะอาก็คือออ่างสระอา ออะอะก็อ่านว่าอะไรคะ เออาเห็นไหมคะเออา ต่อไป ในน้ำ ในน้ำพยัญชนะ ก็คือนอหนูสระไอไม้ม้วนนอไอใน ต่อไปคำว่าน้ำก็คือนออำนำ ไม้โทน้ำใช่ไหมคะนออำนำไม้โทน้ำอ่านผสมคำกันแล้วรวมกันแล้วก็คือในน้ำนะคะในน้ำในน้ำเห็นไหมคะ จะได้คำนี้นะคะขึ้นมา ต่อไปค่ะ เรามาฝึกอ่านและเขียนคำกันนะคะในหน้า 86อ้าวทันไหมเอ่ยเปิดหน้า 86 เลยจ้า ฝึกอ่านเขียนคำ เกะกะ ปะแปะ แกะดำ นำไป ใบชา หารือ ซื้อผ้า ม้าดุ จุใจ ไล่ตี สีน้ำ ถ้ำเขา เต่าทะเล เฮฮามา ว่าไม่ดี มีให้ดู ภูเขาไฟ ในคูน้ำ ทำเอะอะ นะจ๊ะพี่ ดีแน่แน่ ทันไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนไปฝึกอ่านเองอีกหนึ่งรอบที่กับในหนังสือตัวเองเลยนะคะ อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้นะคะ ต่อไป มาฝึกอ่านและเขียนประโยคกันค่ะ มีประโยคให้นักเรียนอยู่ 4 ประโยคนะ ประโยคที่ 1 อ่านว่า พ่อขี่ม้าไปป่า อีกหนึ่งครั้งค่ะ พ่อขี่ม้าไปป่า ต่อไป ประโยคที่ 2 ภูผาแวะดูคูน้ำ ภูผาแวะดูคูน้ำ ประโยคที่ 3 ในถ้ำมีเต่าตัวโต ในถ้ำมีเต่าตัวโต ต่อไปค่ะ แม่จ๊ะแม่จ๋า เด็กๆมาหาจ้ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แม่จ๊ะแม่จ๋า เด็กๆมาหาจ้ะ โอเคไหมคะ ฝึกอ่านเองด้วยนะ อย่าลืมนะคะ อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ต่อไปคุณครูขอต่อเลยเนาะ อีกนิดเดียวนะลูกนะ อีกนิดเดียว เรามาอ่านคล่องร้องเล่น อ่านคล่องร้องเล่นกันเลยนะคะ อ่านตามค่ะ ช้างก็มีหัวใจ ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตรึง เสียงโกรธครึ่งอะไรวะ ค่ะนักเรียนคะนักเรียนมาดูหน้าที่ 87 นะคะ หน้านี้นะคะ อ่านคล่องร้องเล่น อ่านคล่องร้องเล่น ดูตามไปด้วยนะคะ ชี้ไปด้วยในหนังสือของตัวเอง ช้างก็มีหัวใจ ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตรึง เสียงโกรธครึ่งจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี ค่ะนักเรียนคะหลังจากที่เราฝึกอ่านและทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ คุณครูก็จะขอให้นักเรียนเนี่ย ไปอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ แล้วก็เป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวด้วยนะคะ เพราะนั้นโอกาสหน้าหวังว่านักเรียนนะคะ จะมาฝึกอ่านแล้ว ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูด้วย แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เรื่องการอ่านสำคัญมากให้นักเรียนฝึกอ่าน วันละนิดนะคะ จิตแจ่มใส อ่ะวันนี้คุณครูแพรวก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในบทต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ